ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ มัธยมศึกษาสุรินทร์นะคะ ท่านสันนิธิเผ่าพันธ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม ท่านศึกษานิเทศจากสพมสุรินทร์แล้วก็คณะผู้บริหารใน อำเภอสำโรงทาบทุกท่านนะคะ ก็ดิฉันนางสาว sita ดัตุยวัฒน์นะคะ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์นะคะ เนื่องด้วยว่าวันนี้ท่านผู้บริหารท่านไปประชุม ในเรื่องของการทำนโยบาย2วันนะคะ ก็เลยให้ดิฉันมาประชุมแทนนะคะ จริงๆเบื้องต้นนะคะจะนำเสนอแค่จุดเด่นของโรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์ซึ่งเป็นขยายโอกาสนะคะ ก็เชื่อว่า ภาพรวมขยายโอกาสก็คงไม่ต่างจากโรงเรียนในสำโรงทาบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของเราจะมีจุดเด่นในเรื่องหนึ่งถ้าพูดถึงบุคลากรเนี่ยเราจะได้บุคลากรที่ครบทุกสาขาวิชานะคะ ที่เป็น สาขาวิชาเอกนะคะ ซึ่งจะเหมือนหลายๆโรงที่ขาดบุคลากรคุณครูผู้ชายนะคะ ไม่รู้ว่าเครือข่ายจะสนับสนุนอะไรได้บ้างนะคะ <laughs> อันนี้มุกตลกนะคะอย่า <laughs> ค่ะ ทีนี้ เนื่องด้วยว่าที่โรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ คือเกือบจะทุกโครงการเหมือนที่ท่านผอ.สุริยันท่านแจ้ง สเต็มเราก็เข้าเป็นโรงเรียนมาตรฐานของสสวทนะคะ เพราะว่าเรามีทั้งครูวิทย์ครูคณิต แล้วก็ เทคโนโลยีค่อนข้างจะครบนะคะ แล้วก็เราเป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เป็นโรงเรียนเดียวในอำเภอสำโรงทาบ จากการที่ ดิฉันเองเป็นคนที่ไปอบรมกับคุณครูนะคะ ท่านผู้อำนวยการก็คือได้ให้เข้าไปรับนโยบายเราจะได้จุดดี มากกว่านะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนดนตรีไทย 100% เหมือนกับโรงเรียนสโนนะคะ เป็นโรงเรียนที่คุณครูสอนดนตรีก็เด็กๆก็สามารถทำได้ เป็นปีที่2นะคะท่านผอ.ค่ะ เราไม่ได้ ทำแค่ปีเดียวเราได้นะคะ ก็คือเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องและร่วมมือกับทุกคนเลย ทั้งครูทั้งนักเรียน แล้วก็ชุมชนที่เราอยู่นะคะ เทศบาลไม่ใช่แค่หมื่นศรีเอง สำโรงทาบก็เชิญบางทีเชิญเราไปเป็นวงดุริยางค์เราก็ไป มีงานที่อื่นเราก็ไปนะคะ มันเป็นการจิตอาสาด้วยนะคะ แล้วก็เราได้ ITA ออนไลน์ อันนี้เราได้ระดับ1ของสปป.ก็พูดได้นะคะ สปป.สุรินทร์เขต1 เป็นการประเมินความโปร่งใสในการทำงานนะคะ ด้าน OIT ก็คือนำเสนอข้อมูลสู่สาธารณชน เราเป็น เนื่องด้วยว่าเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเหมือนของกาบุญนะคะท่าน เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเนี่ย ITA มันจะทำของปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้มีการจับการประกวดหรือว่าแข่งขันนะคะ ปีนี้ดิฉันมาเป็นรองที่หมื่นศรีก็ ก็ยินดีนะคะ โรงเรียนก็ได้ก็ไปรับโล่กับท่านขอบคุณบุญเชิญนะคะ ทีนี้ทำไมถึงว่าเราอยากนำเสนอ เพราะว่า 1 STA เนี่ยมันไม่ได้แค่ประเมินผลในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันคือการทำงานทั้ง 4 กลุ่มงานของโรงเรียนเลยนะคะ ทีนี้คือบางโรงเรียนอาจจะนำเสนอไม่ครบ หรือการรายงานผลต่างๆกันในเรื่องงบประมาณอาจจะไม่ชัดเจน อาจจะถูกตัดไปนะคะ ก็โรงเรียนเข้าร่วม Connect ED เหมือนกันนะคะ เข้าเกือบทุกอย่างเลยนะคะ โรงเรียนนี้ Active Learning เราก็ได้นะคะ ได้หลายรางวัลเช่นกัน เพราะว่าคุณครูทุกท่านเป็นสาขาวิชาอะไรก็ตาม เวลามีการแข่งขันก็คือท่านผู้บริหารท่านจะเรียนเชิญนะคะ เชิญทุกท่านได้ส่งคลิปวิดีโอ ส่งกิจกรรม Active Book ต่างๆ เราก็ส่ง คือทุกคนทำไม่ได้ เราอยู่สาย ICT อยู่แล้ว ทำให้แค่มีภาพมีอะไรก็ทำให้ได้ พยายามจะผลักดันให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะ NT เมื่อปี 2564 ที่ผ่านมาเราก็ได้ 100 คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาไทยนักเรียนก็ได้ 4 ท่านนะคะ ส่วนวิชาในส่วนของ โอเน็กปีนี้ค่อนข้างจะตก <laughs> ขออนุญาตนิดนึง แต่มีสาขาวิชาที่นำตลอดใน 3 ปีก็คือไม่เคยตกเลย คือคณิตวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นสาขาวิชาที่เราก็คือเราเป็นสเต็มด้วย เพราะฉะนั้นเราจะได้การอบรมในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะคะ เข้าสสวท เจอคุณครูมือสีตั้งแต่ดิฉันเป็นครูเป็นพิซซ่า ไปสสวทก็เจอถึงได้โอ้คุ้นเคยกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนมือสีเองถามว่าอยากได้อะไรไหมจากโรงเรียนเครือข่าย จริงๆปีนี้นโยบายของสพป.อยากให้มีเรื่องของภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยเองหรือภาษาอังกฤษ แต่เท่าที่สอบถามทั้งคุณครูเราเองแล้วก็คุณครูท่านอื่นๆ เนื่องด้วยว่า PA มันมีการลดระยะนะคะท่าน แต่ถามว่า CEFR ดิฉันเคยสอบดิฉันก็ได้แค่ A1 นะคะ <laughs> คือ CEFR เนี่ยถามว่าคุณครูที่ไม่ได้เอกเลย การจะเข้าไปสอบเพื่อจะ fighting ตัวเองให้ได้ B2 ขึ้น มันค่อนข้างจะยากนะคะ ถามเอกอิง เอกอิงได้ถึงกันไหม นั่นแหละค่ะ ปัญหาคือตอนนี้อยากได้บุคลากรที่มาช่วยเสริมนะคะ ไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอแค่อย่างเดียว จริงอยู่คลิปทุกคนถ่ายได้ เพราะว่าจากที่เราสอบถามเข้าตามคลาสต่างๆ ถามว่าถ่ายได้ แต่ปัญหาคือเวลาอัปโหลด อย่างเห็นของเพื่อนลงทุนซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเลย อัปโหลดแล้วดิฉันยังสามารถเอาลงได้ยังไม่ได้เลย ก็ต้องไปแก้ไขให้ ทีนี้นะคะ ในเรื่อง PA เราขอเชิญ ท่านผู้บริหารจากสวปเขต3นะคะท่านดร.กิรติเดี๋ยวจำชื่อจริงท่านไม่ได้ท่านก็มาดูแลที่โรงเรียนให้นะคะแต่ถามว่าคุณครูทำได้ไหม ก็อย่างเช่นวิชาสาระ ดนตรีอะค่ะว่าเราก็ได้อ่านทุกคนก็ติงคุณครูว่าดนตรีมันเป็นวิชาทักษะ แต่คุณครูเอาเรื่อง challenge เรื่องเกรดมา บางทีมันไม่สอดคล้องกันใช่ไหมคะอย่างพวกวิชาทักษะเราอยากให้เป้าหมายของท่าน เราเป็นดนตรีไทยอยู่แล้วเนี่ยเราคุณมีจุดเด่นตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่ผอ.หลายๆท่านกังวลคือทุกคนสอนเป็นทำเป็นแต่เขียนเป็นวิชาการ PAOR ก็ไม่ออก คือ Action Research ไม่ได้เลยนะคะวันนี้ท่านสน.จำรัสดร.ท่านจะเน้นในเรื่อง Action Research มากให้คุณครูได้ทำแต่ PAOR ก็ไม่ออกสักที นะคะคือมันไม่สามารถที่จะเขียนแล้วให้นักวิชาการเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการนี่แหละค่ะจุดที่อยากให้พัฒนาครูก็คือทำอย่างไรให้เราเขียนแล้วนักวิชาการมองเห็นงานของเรา คือให้มันเป็น step บางทีเขียนได้เขียนค่ะแต่เขียนแล้วงูปลาปลามากอ่านไม่เข้าใจ นะคะ ก็อยากให้หนึ่งก็คืออยากที่ท่านผอ.อานนท์ท่านแจ้งว่าครูมันต้องได้นะคะสมรรถนะครูมันต้องออกไม่งั้นเด็กมันก็ คือเข้าตามคลาสบางชั้นก็ยังเป็นครูเหมือนเดิมเพราะว่าครูเสียงดังกว่าเด็กเด็กก็ นั่งหลับ เพราะว่าไอทีค่อนข้างที่จะคือเด็กบางคนเนี่ยเที่ยงคืนนะคะ จริงเที่ยงคืนจริงๆคือเราไปเข้าตามเด็กอนุบาลเด็กป.1 เขาก็จะนอนอยู่แล้วเพราะว่าธรรมชาติเขานะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้เขาห่างจุดนี้ได้นะคะ ในเรื่องออนไลน์เนี่ยที่โรงเรียนค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพเพราะว่า เราจัดจริงๆเราถ่ายทอดสดนะคะเวลาเรามีกิจกรรมช่วงปีที่แล้วโควิดเข้ามาเราจัดงานใน onsite ไม่ได้เราก็ถ่ายทอดสด อย่างวิทยาศาสตร์เราก็จัดเป็นห้องทดลองแล้วก็ถ่ายทอดสดให้ทุกชั้นเรียนได้ดูเพราะว่าเรามีสมาร์ททีวีอันนี้อยากให้เป็นทุกโรงเรียนได้แบบนี้นะคะท่าน แล้วก็ เราก็จะมีรายการทุกวันศุกร์ก็คือมีการถ่ายทอดสดนำเสนอคือให้เด็ก เด็กเราจะมีปัญหาในเรื่องการนำเสนอเพราะเป็นเด็กคุยภาษากุยภาษาถิ่น เวลาทำคลิปทีไรก็จะมีวงไทยจะไว้จะไว้คือมันต้องมีภาษาถิ่นในนั้นจริงๆค่ะอันนี้คือไม่รู้ว่า โรงเรียนอื่นเป็นไหมแต่ว่าที่เมืองศรีเราเป็นนะคะเวลาเราดูคลิปเราก็ขำมาจนได้เนาะ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่มันเจอนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว แต่ภาษาอื่นได้ภาษาไทยมันต้องชัด ภาษาไทยเราก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะนี่ความเป็นจริงที่ยอมรับนะคะ ค่ะแล้วก็ อยากอันนี้อยากได้มากเลยอยากได้ในเรื่องของ robot หุ่นยนต์ เพราะว่า โรงเรียนเนี่ยส่งคุณครูเข้าอบรมในเรื่อง coding ทุกปีนะคะแล้วก็มีครูที่เขาเก่งแต่เราขาดอุปกรณ์ เพราะรองเองรองก็ไปอบรมที่ ศรีสะเกษจัดโดยขององค์กรเอกชนเสียเงินไปนะคะเราก็ไปเห็นหุ่นยนต์ที่เวลาเราแข่งทำไมเราไม่มีอย่างนี้ ที่โรงเรียนท่านผอ.ท่านก็ให้งบในการซื้อคลิปไดร์มาแต่ว่าแผงคลิปไดร์มันประสิทธิภาพมันไม่ได้ค่ะมันต้องใช้ตัวอื่นช่วย แต่ราคามันสูงนะคะอยากให้เครือข่ายมีอันนี้ให้แต่ละโรงเรียนได้ทดสอบในเรื่องของหุ่นยนต์นะคะจะฝาก ในเรื่องของ IoT นะคะแล้วก็ในเรื่องของภาษาค่ะอยากให้เกิดกับสำโรงทาบเรานะคะก็ขอบพระคุณมากค่ะ